สวัสดีครับผมใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่สิบนะครับผม วันนี้เป็นเวรโชว์รูมของเปียกเองครับเปียกก็เลยถือโอกาสมาดูรถของตัวเองนะครับ ว่าแต่งคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ เป็นรถที่จะปล่อยส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นรถของเปียกเองครับผม นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ walk in ครับมาที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองครับ หรือถ้าไม่สะดวกนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยที่เพจนะครับ นิสสันน่าใช้เปียกนิสสันนะครับผมหรืออีกช่องทางหนึ่งครับ เป็น YouTube นะครับนิสสันน่าใช้นะครับผมก็ทักเข้ามาคุยกันครับว่าโปรโมชั่นสงกรานต์นี้เดือนเมษายนนี้เซลล์เปียกมีอะไร ให้เพื่อนๆบ้างให้พี่ๆบ้างนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยกันครับ นะครับ แล้วก็ เพื่อไม่การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ ว่ารถของเปียกแต่งอะไรไปบ้างคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับผมในส่วนช่วงท้ายนะครับ เปียกก็จะทิ้งโปรโมชั่นมาให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างส่งค่าผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ใช้เงินดาวน์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับไปกันเลยครับผม รุ่นนี้เป็นกระบะ เอส แอล เปิดได้นะครับ เป็น Smart Cab นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำ interlock ขนาดใหญ่นะครับ ผมดูระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับ ผมรุ่นนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟไฮโดรเจนนะฮะ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวติดตรงที่แก้มนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็น ล้อกระทะนะครับ แต่เปียกจัดโปรโมชั่นใส่ล้อแม็กขอบ สิบหก ให้นะครับ นะครับ แต่ทางร้านติดไม่ทันครับ เพราะว่าติดในเนื่องจากหยุดสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์เปียกก็นัดให้ลูกค้า นะครับ มาติดเพิ่มนะครับผม นะครับ อ่าในส่วนของด้านข้างนะครับ บันไดข้างจะไม่มีนะครับแต่เปียกติดเพิ่มให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นผู้หญิงครับเพราะว่าถ้าใส่ล้อแม็กเข้าไปแล้วรถมันจะสูงนะครับเลยใส่บันไดข้างให้นะครับ อ่าหูกระจกสีดำนะครับพร้อมมือจับนะครับสีดำนะครับสีเดียวกันนะครับ อ่าตัวรถสีบรอนซ์นะครับ อ่าแล้วก็เป็นคิ้วกันสาดนะครับที่ติดเพิ่มให้นะครับ ทั้งช่องคนขับและช่องแคปเลยนะครับผม ฟิล์มนะครับลูกค้าเลือกเป็น ฟิล์มเซรามิกนะครับไฮครูนะครับบราโวนะฮะ ขนาดหกสิบ แปดสิบนะครับ นะครับก็จะมืดๆหน่อยนะครับลูกค้าชอบความเป็นส่วนตัวนะครับเปียก็ติดให้สั่งให้นะครับ อ่าส่วนด้านหลังก็จะใส่ liner ให้นะครับใส่ liner ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ อ่าก็ยังมีเพิ่มเติมครับล้อหลังฮะ อ่า ปกติรถมาจากโรงงานจะไม่มีกุล้อนะฮะด้านหลังอันนี้เปียกก็จัดโปรโมชั่นใส่เพิ่มให้นะครับ ส่วนด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็จะโชว์สัญลักษณ์ของรุ่นนะครับ เอส แอล นะฮะ พร้อมโลโก้นิสสันนะฮะตรงกลาง นะครับแล้วก็ซ้ายมือก็จะโชว์คำว่านาวาร่านะฮะ ส่วนด้านท้ายกันชนท้ายนี้เปียกติดเพิ่มให้อีกนะครับผมเป็นทรงห้างนะครับมาตรฐานนะครับ ทรงห้างเหมือน อ่า มาตรฐานของรถนิสสันเลยนะครับ นะครับในส่วนของภายในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่เปียก จัดโปรโมชั่นใส่เบาะหนังให้นะครับพร้อม แผงข้างประตูนะครับก็เป็นหนังด้วยเช่นกันครับ ลูกค้า ชอบเป็นสีเทานะครับผม อ่าสีเทานะครับ รถก็เลยดูสว่างขึ้นนะครับผม อ่าสีเทาอ่อนๆนะครับ นะครับ แล้วก็ช่องแคบนะครับพนักพิงด้านหลังก็เป็นสีเทาเช่นกันครับพร้อมเบาะแคบครับ อ่า พยางนะครับลายกระดุมเข้ารูปนะครับที่เปียกแถมให้นะครับ นะครับผม รถดูสว่างขึ้นนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับเปียกก็พาไปดูรอบๆคันแล้วนะครับผมว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม ในส่วนของอ่า โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับสงกรานต์นี้นะครับเดือนเมษายนนี้นะครับเปียกจัดโปรโมชั่นกระบะ เอส แอล แคปเปิดได้คันนี้นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับผม โปรโมชั่นอยู่ที่ดาวน์ที่ สามหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม ส่งอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย นิดๆครับผมแปดสิบสี่งวดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนชอบนะครับหรือสนใจนะครับก็ walk in เข้ามาที่ Nissan เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะครับผมหรือถ้าไม่สะดวกนะครับผมก็ทักเข้ามาคุยกับเปียกนะครับที่เพจ นะครับ Nissan น่าใช้นะครับ เปียก Nissan นะครับ Nissan น่าใช้เปียก Nissan หรืออีกช่องทางหนึ่งครับเป็น YouTube นะครับ Nissan น่าใช้นะครับก็ทักเข้ามาคุยกันครับว่า อยากได้แบบนี้แต่งแบบนี้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับผมอาชีพแบบนี้ทำให้ได้ไหมนะครับก็ทักเข้ามาคุยกันครับผม นะครับก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เปียกด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารในโปรโมชั่นของเปียกในแต่ละเดือนนะครับผม โอเคครับวันนี้เปียกขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ